เหมือนครูผู้ใหญ่อะ นี่ต้องระวังเรื่องสุขภาพเลย ไปทำอะไร ถ้าบ้านหลังนี้เอาไปค้าขายหรือไปทำอะไรไม่
อ่ะ ฮัลโหล test test โอเค
ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
เขาเขาเขานอนกันเพิ่นทำมาก็ได้เหรอเพิ่นการเนี่ยเกีย
ทำอะไรเราต้องแก้ตัวก่อน
มือมือมือเฟอร์เออ
แก้แก้ตัวเลขเนี่ยนะ
ครับแก้ตัวเลขเนี่ยแก้ตัวเลขเนี่ยนะครับ
ไหนได้เพื่อนมาไหน
ต้อง
สาม
เจ็ดสามทับหนึ่งเก้าเจ็ดเนี่ยนะครับ
โอเค ฮัลโหล test test
อันดับที่หนึ่งก็คือ
ฮัลโหล test
ไปทางไหน
ฮัลโหล โอเคครับ
ผมกำลังดูว่า
นะครับก็เป็นท่าจัดกระดูกในท่านอนคว่ำแบบของ
มีอุปสรรคอะไรไหมครับเขามี
ครับ
มีตัวตัวนี้
โอเคนะครับพร้อมพร้อมยังครับยืนที่ปลายเท้าครับทุกคนนะครับ
ต้อง ฟอกเลือดอ่ะ เป็นโรคไต เป็นไตฟอกเลือดเป็นเบาหวานความดัน
เนี่ยมาหมดเลย
เนี่ยเพราะว่าสีกาพระเด็กทีนี้
เจ็ดสาม
โอเคพร้อมโอมนะครับ
อ่าเจ็ดสามนี่มันคือ
เมื่อพร้อมแล้ว โอม
ดีนะ เออ
นะครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนี่ก็เหมือนว่าหนึ่งเก้าเจ็ด มันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าชื่อเสียงเขาดีนะ
โอเคครับเช็คนะครับปลายเท้าสามแบบครับแบบที่หนึ่งครับแบกปลายเท้าออกครับ
จ้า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 
เช็คดูส้นเท้าครับซ้ายขวาเท่ากันไหมนะครับ แบบที่สองครับตั้งขึ้นครับก้มลงครับดู balance ซ้ายขวาครับ
เสียเกียรตินะ
นะครับว่าเท่ากันไหมแบบที่สามครับจับข้อเท้าผู้ป่วยครับโยกซ้ายขวาครับปล่อยวางลงดูองศาครับ
สอง
มีการแบกออกไหมเอียงกี่องศานะครับ
ที่เป็นเกมนะครับ เจ็ดสาม
โอเคครับไปอยู่ข้างข้างตัวผู้ป่วยทางด้านซ้ายมือครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งเก้าไว้ก่อน
อ่านะครับไปพร้อมๆกันนะครับมือซ้ายครับจับบริเวณที่
เขา
ซี เจ็ด ครับมือขวาครับชูสองนิ้วพร้อมกันครับยกมือชูสองนิ้ว
คือเป็นชื่อเสียงดีแต่ป่วย
สองนิ้วครับรูดครับครั้งแรกครับจับความรู้สึกครับ
แล้วก็ไม่สำเร็จ
อ่าครับซ้ายขวานะครับ
แล้วอะไรที่ดีไม่ดีมันต้อง
ข้างกล้ามเนื้อนะกล้ามเนื้อกระดูกสันหลังนะครับมีโค้ง
เปลี่ยนไม่ได้นะครับแต่ว่าเราจะสลาย
นะครับมีโก่งนะครับยังไงบ้างครั้งที่สองรูดไปครับจับความรู้สึก
สลายพลัง
ก็คือเอาแผ่นปิดไว้
นะครับ ครั้งที่สามครับรูดไปครับตรงไหนโค้งนะครับตรงไหนนูนกดลงไปครับ
แผ่นเดียวก็ได้
คุยกับผู้ป่วยครับเจ็บไหมนะครับ
ตัวละแผ่น
ทดสอบดูนะครับ
นะครับเพราะว่า
โอเคครับใช้กล้ามเนื้อหลังครับ นะครับฝั่งขวานะครับของกระดูกสันหลังก่อนนะครับคลายกล้ามเนื้อหลังครับ ถ่ายน้ำหนักลงไปครับประสานมือนะครับ
ติดเหลือหนึ่งเก้า
มือนิ้วโป้งนะครับจับพัดไว้ที่ แนวนะครับกระดูกสันหลังนะครับแต่เป็นกล้ามเนื้อข้างกระดูกสันหลังนะครับ นะครับคลายกล้ามเนื้อครับ บริเวณที่บริเวณไหนนะครับที่แข็งๆหน่อยนะครับก็ย้ำหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อคลายตัวได้ดีนะครับเวลาจัดกระดูกแล้วจะง่ายนะครับ
จานกระโดดเองนะ
สักสองสามรอบครับ
เมื่อย ไม่เอาที่เข้าตู้
นะครับ เสร็จแล้วครับท่าขูดมะพร้าวครับมือซ้ายครับยกมือซ้ายขึ้นมา เอานิ้วโป้งมาครับมือขวาก็อกครับขูดมะพร้าวนับครับสิบนับพร้อมกันนับหนึ่ง
เออเนี่ย เดี๋ยวถามอาจารย์
สอง
อาจารย์อันนี้เลขรหัสชีวิตผมเลยไหม
สาม สี่ ห้าหก
นี่แหละ ใช่ไหม
เจ็ด
รหัสชีวิต
แปดเก้าสิบโอเคครับเปลี่ยนข้างครับ
นะ เขาจะบอกเลยว่ารหัสชีวิตเราตรงไหน
เดินอ้อมที่ปลายเท้านะครับ มาคลายกล้ามเนื้อนะครับฝั่งซ้ายมือครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอก
คลายกล้ามเนื้อเลยครับ นะครับฝั่ง
เออ
ฝั่งซ้ายนะครับ ถ่ายน้ำหนักเอียงไปประมาณสี่สิบห้าองศานะครับ ประมาณสักสามรอบนะครับ
รหัสการกระทำ
บริเวณไหนนะครับที่แข็งนะครับก็คลายนานหน่อยครับ สักสามรอบครับ คลายเสร็จเรียบร้อยครับ
เมื่อกี้เนี่ยหมอ
ยกมือซ้ายขึ้นมาครับ เอ้ย ยกมือซ้ายครับมือขวาครับขูดมะพร้าวครับนับพร้อมกันนับสิบครับนับครับ
เก้าสี่ เก้าสี่หนึ่งห้า
หนึ่ง สองสาม
ใช่ไหม
สี่ห้าหก
เก้า
เจ็ดแปด
เก้าสี่หนึ่งห้า
เก้าสิบนะครับ
ของเขานะของเมื่อกี้เนี่ย
โอเคครับ
เออใช่ไหม รหัสชีวิตเลย
มาอยู่บนหัวผู้ป่วยครับ
เหมือนกัน ของผมรหัสชีวิตสี่ตัวมันจะต้องตัวไหน หกแปด
ต่อไปเป็นท่าอะไรครับ
หกหก
เมื่อเช้าเรียนไปท่าอะไรพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม ท่า
ใช่ ใช่ไหม
ท่าอะไรครับ
ใช่เก้าสี่หนึ่งห้า
เทพเทพ
โมแป้ง
อ่า อ่าอ่าเอาก่อนโม่โม่แป้งก่อนเนาะ
เนี่ยรหัสชีวิต
โอเคครับอ่าเตรียมโม่แป้งตามเข็มนาฬิกานะใช้ส้นมือนะครับหมุนครับหมุนไปทางขวาหนึ่ง
อ๋อ lucky number เนาะ
นะครับ กำเอาพิษออกสะบัดออกครับ
มันจะจะโชคดีนะ
หมุนครับสะบัดพิษออกครับ หมุนครับ
นะ
สะบัดพิษออกครับหรือว่าพลังงานลบนะครับ สะบัดพิษออกครับ หมุนครับ
ของผมก็มีบ้างที่มันก็เก้าเจ็ดแต่มันทำไมไม่ไม่
สะบัดพิษออกครับ โอเค สักสามรอบครับ
มันเป็นหลังมันเป็น มันเป็นหนึ่ง
คลายไปเลยนะครับสักสามรอบ
ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะ
นะครับ
เนี่ยรหัสชีวิตเลย
โอเค
ไอ้ lucky lucky number
อ้าวเสร็จแล้วต่อไปท่าอะไร
lucky number
ท่าอะไรครับ ท่าอะไรครับจัดกระดูกคอนะครับ
เขียนไว้ให้เลยว่า
มาอยู่ที่มุมทางด้านซ้ายก่อนครับ
คิดรหัสการกระทำเรา
ครับมุมทางด้านซ้ายครับ มือซ้ายนะครับจับบริเวณที่กกหูของผู้ป่วยเอียงปลายคางไว้ที่สี่สิบห้าองศามือขวาจับไว้ที่สะบักนะครับไม่ให้สะบักหรือว่าหัวไหล่สูงขึ้นนะครับ
มันจะเป็นมันโตเลยใช่ไหม
นะครับนับไปครับยืดนะครับหนึ่งสองสามครับ
เข้าสู่
เสร็จแล้วเอียงมาทางขวาครับ
เหมือนกับ
นะครับขั้นตอนนะยืนที่มุมนะครับพื้นฐานต้องเหมือนกันนะ advance อีกว่ากันอีกทีนะครับ จับปลายคางเชือกสี่ห้าองศาครับ มือนะครับหนึ่งสองสามครับอ่าเรียบร้อยครับ ได้ไหมท่านี้ง่ายที่สุดแล้วนะ เอียงให้ได้สี่สิบห้าองศาอันนั้นเอียงไม่ถึงสี่สิบห้าองศาจับปลายคางเชิดขึ้นมานะครับ โอเคนะ โอเคครับต่อไปท่าอะไร ต่อไปท่าอะไร เทพ เทพอะไรครับ เทพพนมพูดพร้อมกันหนึ่งสองสามท่าอะไรครับ เทพพนมพร้อมครับอ่า นะครับบอกผู้ป่วยอ้าปาก นะครับอ้าปากนะอ่ากดไปครับหนึ่ง นะครับสามรอบนะครับ นะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยแล้วมาอยู่ทางด้านขวามือของเราครับ เดินมาทางขวามือของเราอยู่กล้ามเนื้อนะครับทางด้านซ้ายของผู้ป่วยนะครับต่อไปท่าอะไร ท่าอะไรพูดพร้อมกัน อ่าผีเสื้อพร้อม อ่าทำท่าผีเสื้อเป็นไหม เป็นนะเอามือขวา วางที่สะบักซ้ายของผู้ป่วยมือซ้ายวางที่สะบักขวาผู้ป่วยกระดูกสันหลังนะครับเปรียบเหมือนหนอนหนอนผีเสื้อนะ เพราะนั้นตัวหนอนก็คือกระดูกสันหลังจะต้องอยู่ตรงกลางนะครับอ่าพร้อมนะครับหมุนนิดเดียวนะครับแล้วกระแทกไปนะครับ นะครับ ได้ไหม อ่า โอเคค่อยๆลงไปก่อนเยี่ยมมาก โอเคต่อไปท่าอะไรครับ อ่าต่อไปท่าเอาพูดพร้อมกันต่อไปท่าอะไรครับ ยิงธนูพูดพร้อมกัน นะครับด้านนอกนะด้านนอกก่อนนะครับมือขวาจับต้นขานะครับ จับต้นขวาเหนือหัวเข่านะครับมือซ้ายนะครับดันกล้ามเนื้อนะที่อยู่บนด้านบนนะครับ นะครับ บนบนนี่ไหน อ่าบนบนด้านล่าง โอเคนะครับอ่ายืดไปครับยืดเหยียดนะครับแล้วก็ออกแรงนะครับ โอเคครับต่อไปด้านในครับ นะด้านในด้านในก็เป็นกล้ามเนื้อด้านล่างนะครับหนึ่งสองสามครับ โอเคครับ จับด้านล่างเป็นกล้ามเนื้อด้านล่างจับด้านบนเป็นกล้ามเนื้อด้านบนนะครับอย่าสลับกันนะ โอเคครับเปลี่ยนข้างครับ
ใช่ให้ยืดอย่างเดียว
นะครับ อ่าโอเค อ่าด้านล่างก่อนเอาด้านล่างก่อน ด้านล่างกล้ามเนื้อด้านไหนครับข้างบนหรือด้านล่าง ด้านล่างนะอ้าวเมื่อพร้อมแล้วนับครับอ่าไป โอเคอ่าเปลี่ยนเป็นด้านบนครับ อ่าโอเคเรียบร้อยไหมครับ
ด้านบนก็มาด้านบน
บนก็บนเหมือนกันนะ
ใช่ ไม่ต้องกระตุกไม่ต้องกระตุก
ครับ
เราดึงเฉยๆนะ
สักสามสองสามครั้งก็ได้ครับ
ไม่ต้องกระดิก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกระตุกไม่ต้องแบบ
อ๋อ yes yes โอเค
เราดันเฉยๆดึงไง
ใช่
no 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 one yeah โอเคนะครับอ้าวต่อไปนะครับจุดเวยจงครับ
เวยจงเวยจง
พับข้อเท้าครับหาจุดเวยจง เมื่อเจอแล้วนะครับกดลงไปนับสิบนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แรงไหมเวยจงอะครับ
นะครับอ่านับอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แน่ใจเหรอ
ถ้าไม่สะดุ้งหาจุดใหม่นะ
ไม่เขาเขาเขามีข้อประกบเป็นมือประกบเออ
ยกขาขึ้นเลย
นะครับ
ยกขาขึ้นเลย
ยกถูกนะยกก่อน
เจ็บดีนะ
พักก่อน
เจ็บไม่ไหม
พักก่อนแล้วหาจุด
อ่าจุดเจ็บถูกด้วย
นะเจอจุดแล้วประสานนิ้วลงไป อ่าโอเคครับ พักเสร็จแล้วเป็นท่า คางหมูนะครับมือซ้ายนะครับจับข้อเท้าผู้ป่วยมือขวานะครับเอียงสี่สิบห้าองศา บริเวณนิ้วกลางไปอยู่ที่จุดป่วยจงครับ นะครับหนึ่งสองสามครับ
ประมาณนี้
นะครับ หนึ่งโอเคนะครับ นะครับจับกระดูกหัวเข่าครับด้านในเอียงนะครับมือซ้ายจับปลายเท้าเอียงมามือขวานะครับ นะครับชิดบริเวณที่หัวเข่านับไปหนึ่งสองสามครับ เปลี่ยนข้างครับ เป็นกล้ามเนื้อตรงหัวเข่าด้านนอกนะครับจับกระดูกหัวเข่าด้านนอกนะครับ
ด้านนอกด้านนอกด้านนอกหนึ่งด้านนอก
นับนะครับหนึ่ง สองสามโอเคครับเรียบร้อยนะครับ
คือ เราคือคือถ้าเราทำนะด้าน
อ่ะ
ด้านในให้เราเอียง
เปลี่ยนข้างครับ
เดี๋ยวด้านนี้
อันนี้ก็
หาจุดป่วยจงครับ
ได้ไหม
พับข้อเท้าก่อนนะใครยังไม่ชำนาญนะครับ
ได้
พับข้อเท้าหาจุดป่วยจงนะครับอยู่ตรงกลางข้อพับนะครับ
อืม คือไปตรงอยู่ตรงกลาง ยังยัง
กดลงไปครับ
จุดหาจุดไปตรงกดก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อยครับ
อ่ากดเลยครับกดก่อน
กดลงไปครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อยครับ
ใช่ละ ใช่
เสร็จแล้ว
หันหน้าขึ้นบน
ท่าแทงคางหมูครับ มือขวาจับข้อเท้านะครับของผู้ป่วยขึ้นมือซ้ายครับทำเป็นปากฉลามนะครับเอียงสี่สิบห้าองศา นะครับหนึ่งสองสามครับ นะครับอ่ะไปอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามครับต้องเอียงสี่สิบห้าองศานะครับ
ได้ไหม ได้ไหม
โอเคครับจัดกระดูก
อ่าเข้าไปเลยนะเข้าไปเลย
เอ่อจัดกระดูกหัวเข่านะครับด้านใน มือขวาเอียงมา
มีเล็บไง ทอง
มือซ้ายนะครับให้ชิดหัวเข่านะครับนับไปหนึ่งสองสามครับ
ดูเลขนั่นก็รู้แล้ว
นะครับนับอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามครับ
ใช่ กดลง
นะครับ
กดลง
มาจากด้านนอกครับ
ไม่ได้กดอย่างนี้ค่อยๆยืดลงมาอย่างเงี้ยครับ
นะครับหนึ่ง
กดค่อยๆกดถ้าเราทำอย่างนี้มัน
สองสามครับ
ไม่ได้อะไรมากใช่
อืมโอเคเสร็จแล้วกำมือหลวมๆครับที่ส้นเท้าหนึ่งสองสาม
ปุ๊บ ใช่
เท้าอีกฝั่งหนึ่งครับหนึ่งสองสามครับ
ถ้ามาด้านนี้ด้านนอกก็ไปฝั่งนี้ ด้านในเราก็ไปด้านนอก
ต่อไป
เนี่ย
นะครับ
เนี่ยไปทางนั้น
เสร็จหรือยังครับในท่านอนคว่ำแบบจีนหมดหรือยังครับ
ตรงนี้
หมดยัง
ไม่ใช่แค่เปิดตัว
หมดยังครับ หมดแล้วนะ โอเคครับหมดแล้วต่อไปเป็นท่าจัดกระดูกในท่านอนหงายแบบยุโรปครับ